สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานเองในภาษา PHP ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับฟังก์ชันก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบก็คือ ฟังก์ชันที่ผู้พัฒนาหรือว่าผู้ผลิต compiler หรือ interpreter ต่างๆ นั้นสร้างขึ้นมาให้เรา กับฟังก์ชันที่เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งาน โดยวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับ สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใช้งานเองก็ได้ ซึ่งเราก็จะมาดูรูปแบบการสร้างฟังก์ชันในภาษา PHP นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ครับ PHP ก็เตรียมคำสั่งฟังก์ชันให้เราใช้งานนะครับในการที่จะประกาศเป็นฟังก์ชัน ซึ่งภายในฟังก์ชันครับก็จะมีในส่วนของเครื่องหมาย bracket เปิดและ bracket ปิดนะครับ ภายในเครื่องหมาย bracket นี้ก็จะมี statement หรือว่าคำสั่งที่จะทำให้ฟังก์ชันนั้นทำงาน ในที่ครับผมสร้างฟังก์ชันนะครับ ตั้งชื่อฟังก์ชันว่า hello นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับสัญลักษณ์ที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะนะครับบอกว่าเป็นฟังก์ชัน แล้วก็มีการสามารถที่จะรับพารามิเตอร์เข้าไปในตัวฟังก์ชันได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับภาษาคอมพิวเตอร์ตัวอื่น ซึ่งภายในฟังก์ชันครับก็จะมีคำสั่ง hello ส่วนวิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชันก็คือบรรทัดที่ หก ครับ เป็นการเรียกชื่อฟังก์ชันก็คือชื่อ hello นะครับ เมื่อเราเรียกฟังก์ชัน hello แล้วนะครับ ก็จะปรากฏ echo หรือว่าการเขียนข้อความออกไปที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ผมทำการ save source file นะครับทำการ run หรือว่า refresh ที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเห็นข้อความ hello ปรากฏขึ้นหน้าเว็บเพจนะครับ ที่ได้จากบรรทัดที่ สาม นี้นะครับ การเรียกฟังก์ชันก็คือบรรทัดที่ หก การสร้างฟังก์ชันก็คือบรรทัดที่สองนะครับ จุดสิ้นสุดของฟังก์ชันก็คือบรรทัดที่ สี่ แล้วก็คำสั่งที่ทำงานในตัวฟังก์ชันก็คือบรรทัดที่ สาม และนี่คือการสร้างฟังก์ชันพื้นฐานขึ้นมาใช้งานเองในภาษา PHP ครับขอบคุณครับ